สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวหรือว่ามาแกะกล่อง เครื่อง อ่าเขาเรียกว่าเครื่องขยายเสียงนะแอมป์จิ๋ว รุ่น Zk A S ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งสั่งมาจาก Shopee ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม กว่าจะมาถึง ถึงผมนะครับ ก็ใช้เวลา สิบแปด วัน ส่วนตัวนี้เป็น ลำโพงซับวูฟเฟอร์ Apple สี่ นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแกะกล่องให้ดู ตัวนี้แกะแล้วแหละ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เป็นยี่ห้อ Wuxi Zk ยี่สิบเอ็ด เอ เอส นะครับ เดี๋ยวนะ Zk A S ยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ยนะครับ เป็น วัตต์รวมเนี่ยให้กำลังวัตต์ เจ็ดร้อยเก้าสิบ วัตต์เลยทีเดียว คือก็คือ ซ้าย สองร้อยยี่สิบ วัตต์ ขวา สองร้อยยี่สิบ วัตต์ และซับวูฟเฟอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับผม ส่วนลำโพงเอาไว้ก่อน โอเค ก็เริ่มแกะกันเลยนะครับ ใช้เวลานานทีเดียวนะครับ สิบแปด วันนะครับถึง ก็ บรรจุ ในกล่องแบบนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่กล่องสิโฟม นี่ ซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่อง เอ เอส ยี่สิบเอ็ด สองจุดหนึ่ง ที บี บวก เอ ยู เอ็กซ์ บวก ยู เอส บี สองสองศูนย์ วัตต์ บวก สองสองศูนย์ วัตต์ บวก สามห้าศูนย์ วัตต์ นะครับ นี่คือกล่องภายนอก นี่นะครับ โอเค แกะเลยครับ ซึ่งภายในกล่องก็จะมี อะไรนี่ ไขควงแล้วก็ วอลลุ่มนะ ตัวปรับเสียง แล้วก็มี แผ่นนี้ครับ แผ่นเพจนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง แล้วก็เป็น ตัวบอร์ด โอเค เดี๋ยวแกะออกเลย นี่นะครับหน้าตาของมัน หน้าตา ก็มีปุ่ม ปุ่มวอลลุ่มนี่ห้าตัวนะครับ ปรับ ปุ่มนี้ห้าตัว แล้วก็มี มีตัวนี้คือเลื่อน เลื่อนเพลงเลือกโหมดได้นะครับ ก็คือตัวนี้ ด้านหลัง Zk A S ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้านข้างข้างหลังก็คือจะมี อ่า อันนี้ รับไฟนะครับ รับไฟ ส่วนตัวนี้ก็คือใส่ลำโพง ใส่ ยู เอส บี แล้วก็เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ นี่นะครับ ส่วนอะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ ก็ดูเอานะครับนี่ ใครที่เป็นช่างก็จะรู้นะครับ <laughs> นี่คือหน้าตาของมัน Zk A S ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวมาดูแกะ แกะเพจเขาก็จะให้น็อตให้อะไรมานะ ให้ไขควงมา นี่ครับ Product Model Zk A S ยี่สิบเอ็ด Power Supply ดี ซี สิบสองถึงสามสิบแปด วี สิบ เอ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง Audio Input Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ บวก ยู เอส บี Audio Output สองจุดหนึ่ง R L Channel บวก Subwoofer Volt Voltage Gain สามสิบ เดซิเบล Power Output สองร้อยยี่สิบ วัตต์ บวก สองร้อยยี่สิบ วัตต์ บวก สามร้อยห้าสิบ วัตต์ นี่นะครับ Sleepless Tuning Volume Knob คืออะไร Volume Knob Sleepless Tuning Switch นี่นะครับ Automatic นี่ อาร์ แอล Speaker ก็ สามสิบถึงสองร้อยยี่สิบ วัตต์ สามถึงแปด โอห์ม Subwoofer ลงได้ถึง สอง โอห์มเลยนะ สองถึงแปด โอห์ม สามสิบถึงสามร้อยห้าสิบ วัตต์ นี่คือด้านสเปคมันนะ ส่วนด้านหน้า ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ โอเค นี่คือการแกะกล่อง ให้ดูชัดๆนะครับ เอ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ Zk เอ เอส ยี่สิบเอ็ด วันนี้ผมก็ซื้อลำโพงมาแล้วแหละ เดี๋ยวผมก็จะต่อให้ฟังเลย โอเค ไหนๆก็แกะกล่องแล้ว แกะตัวนี้ต่อเลย ก็จะเดี๋ยวเปิดฟังก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่า ก็จะได้ต่อลำโพงไว้เลย แล้วก็จะเปิดอีกคลิปหนึ่งสำหรับการฟังเสียง นี่เป็นซับวูเฟอร์ อาจจะเป็น Apple Apple ปลอมหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าได้มาในราคา สี่ร้อย ต้นๆนะ นี่ นี่คือดอก ดอกของมัน ก็ไม่มีรหัสไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ดอก ก็คงเป็นทำออกมาให้เป็นรูปลักษณ์ดอกแอปเปิลนะครับ นี่ อันนี้ซื้อมาเขาบอกว่า ห้าสิบ วัตต์นะครับ สี่โอห์ม ห้าสิบ วัตต์ โอเค เดี๋ยวก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ เป็นซับวูเฟอร์ คู่กับ คู่กับ Zk เอ เอส ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะมีพัดลมด้วยนะครับนี่ มีพัดลมด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อใส่ลำโพงกันเลย